สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องเอซังนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพามาดู คันนี้นะเดี๋ยวพาเดินดูคันนี้ แล้วก็ คันนี้ก็น่าจะ เดี๋ยวติดฟิล์ม ใส่วิทยุ เอ่อ เจ็ดนิ้วให้ โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่ก่อน นี่นะ ยางจะเป็นยางตัวนี้เลยที่เราใส่ให้ลูกค้าเนี่ยนี่นี่ตัวนี้เลยเพราะว่ายางตัวนี้ผมจะใส่ล้อหน้าอยู่นะ ยางตัวนี้ผมใส่ล้อหน้าอยู่แล้วทีนี้ยางชุดเนี้ยมันระเบิดตรงกลางอ่ะนี่เดี๋ยวพาไปดูพาไปดูที่มันระเบิดนะ นี่เลยมันระเบิดออกอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย อันนี้ผมบรรทุกน้ำหนักมายี่สิบเก้าตันนะยี่สิบเก้าตันกว่ารวมรถ มันระเบิดเส้นหนึ่งก็เลยเปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนทั้งสี่เส้นเลย เพราะว่าที่ผมใช้ เปลี่ยนจากไอ้ตัวเนี้ยตัวเดิมเนี่ยมาใส่ตัวเนี้ยเพราะว่ามันแพงกว่า แล้วก็ ที่ผมใส่ล้อหน้าเนี่ยใส่ล้อหน้ามันทนนะ เพราะว่า ล้อหน้าล้อเนี้ย ตั้งแต่พร้อมชุดเนี้ย ชุดล้อหลังเนี่ยแต่ชุดล้อหลังเนี่ยแต่ก่อนมันอยู่ตรงนี้นะ แล้วทีนี้ก็ ใส่ตรงนี้ใหม่แล้วก็ขยับขยับตรงนี้ไปไว้ตรงนี้ แต่ตอนเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันระเบิดก็เลยเปลี่ยนสี่เส้น อ่ะโอเค นี่ คันนี้ยังเหมือนเดิมยังไม่ได้ใส่ล้อเพราะว่าสาเหตุที่ยังไม่ได้ใส่ล้อยังไม่ได้อะไรนะเพราะว่าเราจะมาเร่งคันนี้นะครับเนี่ย คันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะติดฟิล์มแล้ว โอเค คันนี้ก็โดยหลักๆก็จะได้สีสวยนะสีสวยคันนี้สีสวย สวยมากเลยคัสซีก็สวยครับ อ่าแล้วก็จะเป็นชุด ราวข้างเลสตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นของญี่ปุ่นนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็น่าจะขัดให้นิดๆหน่อยๆขัดให้เงานะ ตรงนี้ก็ ญี่ปุ่นเหมือนกันนะ ดูทั้งเส้นเลยนะ นะ ญี่ปุ่นเวลาเขาทำอะไรเขาก็จะเหมือนแบบ มันปานีตนะงานเขานะ เนี่ยที่เขาใส่มาน็อตเลสทั้งหมดเลยนะ คันนี้ใส่มาแต่งเยอะ ดูบางโคนคันนี้นะนี่ สามารถยกถอดออกได้นะครับเนี่ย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  ยกเนี้ยแล้วก็ถอดออกได้เลย แล้วก็ล็อกไว้อย่างนี้ได้ นี่บางคนชุดนี้นะเฉพาะคันส้มนี่นะเอ้ยคันฟ้าคันน้ำเงิน นี่ ตรงนี้จะเป็นเลสเหมือนกัน ดูงานเขา เนี่ยถอดออกได้เนี่ย มันจะเป็นสองชิ้นไหนนะมันจะเป็นชิ้นประกบตรงเนี้ยเนี่ย ประมาณนี้ ยางก็น่าจะเปลี่ยนใหม่สิบเส้นคันนี้ ส่วนคัสซีก็เดี๋ยวทำสีให้ สีส้ม ก็เปลี่ยนเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเลย แต่สีหัวนี่ ไม่น่าจะเปลี่ยนนะเพราะว่ามัน สดมากนะสีสีสดมาก เครื่องก็แห้งๆเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูขึ้นไปดูเครื่อง ขึ้นตรงนี้เลย ดูดิมีน้ำอยู่ด้วยเนี่ย โหดูเขาทำมาแบบกักน้ำแบบน้ำไม่ออกเลยอ่ะ คันนี้สภาพดี อันนี้ กรอบป้ายทะเบียนจะเป็นของคันนี้นะเนี่ยเพราะมันเป็นสีส้มติดอยู่ อ่าเดี๋ยวให้ดูเครื่อง เดี๋ยวให้ดูเครื่องนะ นี่ แห้งกิ๊บ ดูข้างหลังนี่รู้เลย เครื่องไม่ต้องดูเยอะ อึ๊บนี่ จะเป็นประมาณนี้นะสีแบบสดมาก คันนี้รู้สึกจะมีฮีตเตอร์ด้วยคันนี้ สวย ภายในสวยคันนี้ภายในก็สวยแต่คันนี้ก็ยิ่งสวยเลยภายใน คันนี้ยางยังเหลือเยอะ ยางยังเหลือเยอะคันนี้ เอาแบบไหนคุยกันได้หมดนะครับ นี่คันนี้ คัสซีกิฟไม่มีสนิมคันนี้ พาดูเครื่องแห้งๆเลยนี่ นะดูข้างหลังรู้เลยคันนี้จะเป็นสี่ร้อยแปดสิบ คันนี้เป็นสี่ร้อยแปดสิบแรง อันนี้มันจะเยิ้มๆเหมือนน้ำมันนะ ผมว่าน่าจะเป็นน้ำมันที่ถังนะ ถัง น้ำมันปั่น พี ที โอ เขานะ นี่นี่นี่น่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ได้แท้จากโรงงาน ญี่ปุ่นเลย ตัวนี้แท้ ส่วนคันนี้ก็ เหมือนตัวนี้เหมือนเขาเปลี่ยนมาแล้วนี่ แกนตัวนี้เขาเปลี่ยนมาแล้ว แกนตัวนี้เขาเปลี่ยนมาแล้ว โอ้อันนี้เขาเสริมมานี่หว่า เนี่ยเขาเสริมมา เนี่ยคันนี้เขาเสริมมา คันนู้นไม่มีเนี่ยคันนู้นไม่มีเห็นไหม คันนู้นไม่ได้เสริมเห็นนะตรงเนี้ยเนี่ยไม่ได้เสริม แต่อันนี้เสริมมา อันนี้เหมือนรอยแตกๆหน่อยๆ แผ่นนี้ได้เปลี่ยนให้มีอยู่ กระบอกนี้เปลี่ยนหมดแล้ว แกนนี้เปลี่ยนมาหมดแล้วเนี่ยนี่ใหม่ๆเลย วิ่งดีทั้งคู่นะครับคันนี้สี่ร้อยแปดสิบ คันนี้สี่ร้อยห้าสิบ สวยงาม นี่ดูราวเลสฝั่งนี้หน่อย นี่ยาวไปถึงรังแบตเลยนะ ยาวสุดเลย งานละเอียด ญี่ปุ่นงานจะละเอียด แต่คันนี้เป็นล้อกระทะเหล็ก คันนี้ได้ล้อกระทะเหล็ก อันนี้รู้สึกจะเป็นสีนะเนี่ยสี สีเหมือนสีอะไรวะเพิ่งมาพ่นทำอะไรไม่รู้ น่าจะปิดบริษัทอะไรสักอย่าง ชุด ชุดเลสก็ได้ประมาณนี้ ขากระจกเลส นี่ก็เลส เงาเงาขากระจกเลสเงาว่างั้น คันนี้ก็อีกสัก สองสามวันก็น่าจะ เต็มชุด เต็มชุดแล้วแหละนี่ไฟนี่ใส่เข้าไปแล้ว สวยนะคันนี้ดูไปดูมาก็สวยดี คันนี้เดี๋ยวรอลูกค้ามารับ ไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหนนะครับ เพราะว่าลูกค้าต้อง รอดูฤกษ์ด้วยนะ อ่ะใส่เสร็จแล้ว เครื่องแห้งคันนี้เครื่องแห้ง คันนี้ยังไม่ได้พาดูคัสซีฝั่งนี้เลย ครบครบอยู่คันนี้ครบอยู่ ยังไม่ได้ประกอบนะครับเนี่ย เดี๋ยวเร่งคันนู้นเสร็จก็เดี๋ยวจะจัดการพวกนี้ให้เรียบร้อย นี่ก็ คัสซีนี่ดูรายละเอียดลึกๆหน่อย ไม่มีอะไร นี่นิดหน่อย กิฟ ภายในยังไม่มีเลย กิ๊บ สวยกิ๊บเลย ก็มีตรงนี้นิดๆหน่อยๆทำได้พวกนี้ ไม่มีปัญหาอะไร เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ